EQ เนี่ยปรับยังไงถึงให้เพราะลูกค้าสไตล์เฮียต้อยที่ปรับให้ลูกค้าฟังที่ร้านเนี่ยที่ว่าลูกค้าบอกเสียงดีๆอ่ะเฮียต้อยก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายเลยนะเฮียต้อยจะเอาไว้ที่ตรงกลางให้หมดเลยฮะก้านที่1เนี่ยมาถึงก้านที่มาถึงตรงมาถึง80เนี่ย มันก็จะได้เป็นกลุ่มของเสียงเบสนะเสียงเบสหลังจาก80เนี่ยจะมีอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะจะเป็นเสียงพวกสนง snare แป๊กแป๊กกองสนง snare อะไรพวกนี้นะตรงกลุ่มตรงกลางนะจาก250ไปเนี่ยประมาณนี้นะประมาณกลุ่มเนี้ยจะเป็นเสียงกลางละเสียงกลางเลยนะจะเป็นเสียงกลางเสียงกลางมันก็เสียงกลางพวก horn พวกเสียงดอกเสียงกลางอะไรพวกนี้นะกลุ่มนี้จะเป็นเสียงกลาง หลังจาก กลุ่มนี้นะกลุ่มตัวนี้ไปนะ 6.3 นี่นะประมาณนี้นะประมาณกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกเสียงแหลมแล้วกลุ่มสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นแหลมเหมือนกันฮะจะเป็นแหลมพวกชิปชิปพวกไอ้พวกแหลม พวกหนูร้องอะไรชิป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 เนี่ยกลุ่มเนี่ยนะถ้าลูกค้าชอบแหลมมากลูกค้าก็ยกก้านขึ้นไปนะฮะถ้าลูกค้าชอบเบสมากนะชอบเบสถ้าชอบเบสมากลูกค้าปรับที่ตัว 60 เนี่ยสองก้านนี่นะสองก้านเนี่ยประมาณ 60 80เฮียต้อยก็อย่าปรับขึ้นมานิดหน่อยแต่เฮียต้อยอย่าปรับให้ลูกค้าฟังดูเนี่ยเฮียต้อยอย่าปรับแค่เนี่ยเบสขึ้นมานิดหน่อยนอกนั้นก็ประมาณกลางแล้วก็ลูกค้าชอบแหลมมากลูกค้าก็ปรับขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้แหลมซิบซิบนะ เฮียต้อยก็อย่าปรับให้ลูกค้าดูนะที่เฮียต้อยปรับอยู่ที่ต้อยใช้อยู่นะ60ขึ้นมานิดนึงฮะ60ขึ้นมาสักขีดหนึ่งนะขีดหนึ่งเนี่ย เส้นหนึ่งกับขีดหนึ่งนะ80ขึ้นมาหน่อยนึง ตรงอื่นเฮียต้อยก็ไม่ได้ปรับอะไรนะเอาไว้ที่ตรงกลางเลยนะตรงกลางให้หมดเลย80เนี่ยตรงนี้80 60ขึ้นมา80ขึ้นมาหน่อยนะมันจะได้เสียงเบสเฮียต้อยจะเปิดให้ลูกค้าฟังดูว่าเนี่ยเฮียต้อยปรับอย่างนี้เสียงมันจะออกมาเป็นแบบไหน เนี่ยเสียงกลองชุดเลยนะ